กับสวรรค์อายุ 84 ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินไม่ต้องคอยระวังตัวอะไรนั่นนะฟังวิทยุ6 โมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ลองกินดีคอนแทคดู เขาก็บอกหมายเรียกโทรศัพท์ให้จดไว้ก็โทรไปถาม สองชุดกว่าๆ ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบายคุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อย ไม่ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค